เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาราณีต่อประชาชนอดทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ให้มา,มากในลาบผลมุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อพวงชนดำรงตนในยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต